สวัสดีครับ สวัสดีโกวัฒน์ Food Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะทำอะไร เราจะทำอะไรไม่รู้ เรากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้โกวัฒน์นะครับ ดูนะครับมือเห็นไหม นี่ครับ ยืดได้แล้วนะครับ นี่ ยกได้แล้วนะครับ ดีใจ ก็ อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำข้าวผัดแหนมนะครับ นี่นะครับแหนม เราต้องชิมก่อนนะครับว่า รสชาติเป็นยังไงนะฮะถ้าจะให้ดี ติดเค็มนิดนึงงั้นแปลว่าเราต้องลดเค็มลงจากข้าวที่เราปรุงนะครับแล้วก็ขอบอก เครื่องเคียงก่อนนะครับ มี หอมหัวใหญ่ พริก ชี้ฟ้า กระเทียม ไข่นะครับแล้วก็ ผักชีนะครับ เอ้ยต้นหอมนะครับต้นหอม ข้าวนะครับข้าวนี่สวยมากนะครับเดี๋ยวเราก็ปรุงกันนะครับ แล้วเครื่องปรุงน้ำมัน กุ๊ก น้ำมันหอย ซีอิ๊ว ซอสปรุงรสน้ำตาลแล้วก็ พริกไทยนะครับ เราจะปรุงข้าวกันก่อนนะครับใส่ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่เข้าไป เท่าเพราะว่า ซอสเรามีความเค็มนะครับ เดี๋ยวข้าวจะเค็มไปนะครับ นี่นะครับ ครับ น้ำตาลใส่เยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ เอาละครับ เอาทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามา เราใช้น้ำมันพืชกุ๊ก ดอกทานตะวันนะครับ เจียวกระเทียมครับ นี่นะครับ เจียวกระเทียมก่อนนะครับ อย่าทำให้สุกมากนะครับต่อไปก็ใส่แหนมเลยนะครับ วันนี้ทำเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ เราผัดไปเลยนะครับ ผัดให้หอมก่อนนะครับ นี่นะครับหอมมากนะครับ ต้องรอให้หอมกว่านี้และสุกเลยนะครับ มันจะช่วยลด ความเค็มลงไปด้วย นะครับ พออันนี้ สุกแล้วนะครับ เราใส่ไข่ไปเลยนะครับ นี่ครับใส่ไข่ไปเลย8 ลูก8คือเลขดีนะครับ นี่ครับ ไข่ก็จากร้านโกวัฒน์ Food Channel นะครับ ข้าวใส่เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตักข้าวใส่แล้วนะครับเราก็จัดการปรุงเลยนะครับเอาเลย
นี่นะครับนี่จะเป็นฝีมือแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ คนครับให้มันเข้ากันให้หมดนะครับ นี่ครับ ข้าวก็จะเป็นเม็ดร่วนสวยเลยนะครับดูครับ นี่ครับ ข้าวจะเป็นเม็ดด้วยนะครับ ผัดยังไงก็ไม่ เหนียวนะครับ
ใส่พริกครับ ใส่ นี่ครับหอมหัวใหญ่ครับ
กลิ่นกระทะเลยนะครับ
นี่นะครับกระทะใหญ่เลยครับ กระทะใหญ่นี่เพราะว่า1โกวัดแขนไม่ดีข้างหนึ่งนะครับ ใส่ หอมค่ะหอมครับต้นหอมครับ นะครับ แล้วก็คน ให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
หอมเชียว นี่นะครับ
นี่ครับ ปิดแก๊ส โอเค นะครับ นี่ครับ เราจะมีแตงกวาสดนะครับนี่ครับใส่พริกไทยนะครับนี่ครับ โอเค นี่ครับข้าวผัดแหนมนะครับลองชิมกันดูอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวนะครับ เรามาชิมกันดู นี่ เอาอีกคำหนึ่งนะครับ เว้ย อร่อยอย่างนี้ นี่ครับ อย่าให้เศษเลย ลองดูนะครับ โกวัฒน์ Food Channel ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ